ไปไหนพี่ เดี๋ยวผมไปส่ง
จะไปหาแฟน
ที่
ฮัลโหลน้องมอนว่าไงครับ โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวนี้แหละ
ถึงหรือยังเนี่ย
อยู่เซ็นทรัลพระราม 3แล้วเนี่ย
พี่ไปถึงไหนเนี่ยรออยู่ kimukatsu พี่
ชั้นไหนอะ
ฉันรักเธอ
เรียกพี่มาไหมเนี่ย
เรียกมาเลี้ยงข้าวหมูทอด
โหยใจดีจังอะ
25 ชั้นเลยนะ
อะไร25ชั้น
หมูสไลด์พันซ้อนกัน 25 ชั้นแล้วเอาไปทอด
โหจริงดิ
เป็นไง
เฮ้ยอร่อยอะ โคตรอร่อยอะใจดีมากเลยเนี่ยน้องมอนเนี่ย เฮ้ยคาสโตจิน่ากินมากเลยอะ นี่เลี้ยงจริงอะ
จริงดิ
นึกยังไง
มอนได้งานใหม่แล้ว
จริงอะ
จริง แล้วพี่อะได้งานหรือยัง เล่นเกมอยู่บ้านเตะไปเตะมานานแล้วนะ
ก็พยายามอยู่ใจเย็นดิ
แล้วนี่ออกมาจากห้องล้างจานหรือยัง
จานอะไร
ก็ที่กินไปเมื่อคืนไงลาขึ้นแล้วนะเมื่อเช้ามอนเห็น
พี่เอาไปทิ้งละ
พี่แดน
อะไรอ่ะ
พี่จะขี้เกียจล้างจานทิ้งไว้จงลาขึ้นเราทิ้งไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ได้นะ นี่ใบที่เท่าไหร่แล้ว
เอาน่ะแล้วน้องมอนได้งานอะไรอ่ะ นี่พกไปทุกที่เลยเหรอเนี่ย ได้งานอะไรอ่ะ
อยากรู้จริงเหรอ
เอ้า
ป้อนข้าวมอนก่อนสิแล้วจะบอก
ฝากกดติดตามและกดระฆังแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเต็มดอยโพลีคลินิกนะครับ